สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชาละวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติค่ะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้นะคะช่วงเวลา 7:30 น.จนถึง 8 น.ค่ะวันนี้นิสหน่อยวิจิตราจันเข็มนะคะอยู่ดูแลคุณผู้ฟังทักทายคุณผู้ฟังในเช้าวันศุกร์ที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะคะวันนี้ทักทายคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกันผ่านทางเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง 23 สถานีด้วยแล้วก็ท่านที่ติดตามรับฟังผ่านทางหอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเลยค่ะวันนี้นิดหน่อยก็มีข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมาฝากกันเช่นเคยนะคะแล้วก็มีประเด็นที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะได้ฝากมาให้กับคุณผู้ฟังนะคะในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งได้ติดตามกันแน่นอนค่ะวันนี้นะคุณผู้ฟังต้องบอกว่า ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรเราเนาะช่วงก่อนหน้านี้ก็มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำนะคะซึ่งก็มีการลงพื้นที่กันทั้งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะทั้งของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆหน่วยงานเลยร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นจากพายุหนองฟ้านะคะที่เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยแล้วก็ ยังมี พื้นที่นะคะหลายๆพื้นที่เลยอย่างพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบพอได้รับผลกระทบเนาะน้ำก็ไหลเข้ามานะคะก็จะต้องไหลเข้ามาจากพื้นที่ เหนือจังหวัดพิจิตรไหลเข้ามาผ่านจังหวัดพิจิตรแล้วก็ไป เพื่อที่จะลงสู่ทะเลต่อไปทีนี้เรื่องของการบริหารจัดการน้ำโดยกรมชลประทานนะคะก็มีการบริหารจัดการน้ำกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญต้องยอมรับว่ามีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะบางพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะก็ได้รับความเสียหายเนาะได้รับผลกระทบค่ะจาก สถานการณ์น้ำในช่วงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้องน้ำนะคะหรือว่าสถานการณ์น้ำอุทกภัยเนี่ยแหละค่ะในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะต้องบอกว่าคือบางส่วนเนี่ยได้รับผลกระทบเนาะบางส่วนที่เป็นพื้นที่ที่เป็นทุ่งนะคะที่เป็นทุ่งรับน้ำนะคะก็ต้องเป็นผู้เสียสละนะคะให้กับพี่น้องชาวพิจิตรเนี่ยนะคะ ได้ มีพื้นที่ที่ต้องบอกว่าพื้นที่ทางเศรษฐกิจเนาะแล้วก็พื้นที่ทุ่งรับน้ำเนี่ยนะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่ช่วยนะคะในการที่จะทำให้หลายๆพื้นที่เลย บรรเทานะคะผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยไปได้นะคะก็อันนี้เป็นสถานการณ์นะคะเมื่อช่วงของจังหวัดพิจิตรที่ผ่านมาก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะเรายังคงอยู่กับสถานการณ์น้ำเพราะฉะนั้นค่ะฝากคุณผู้ฟังนะคะติดตามข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐนะคะอย่างใกล้ชิดนะคะติดตามพยากรณ์อากาศด้วยถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินในพื้นที่นะคะก็สามารถแจ้งได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทันทีนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความช่วยเหลือแล้วหรือว่า อาจจะต้องการความช่วยเหลือที่มากกว่านั้นนะคะก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่แหละค่ะเขาก็จะส่งเรื่องมาที่อำเภอมาที่จังหวัดนะคะเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือต่อไปนั่นเองอ่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์โดยภาพรวมเนาะของจังหวัดพิจิตรนะคะเดี๋ยวเราติดตามพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะในช่วงนี้นะคะในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเขาได้มีการพยากรณ์ลักษณะอากาศทั่วไปในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้นะคะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกนะคะอันนี้ก็คือในช่วงสัปดาห์นี้เนาะส่วนช่วงวันที่ 7-9 กันยายนค่ะประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูง2เมตรนะคะก็อันนี้พี่น้องที่มีญาติๆอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องของสุขภาพเนาะช่วงนี้ก็ยังคงต้องดูแลกันนะคะแล้วก็เรื่องของน้ำท่วมนะคะที่ ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้คำแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะในช่วงนี้ พืชไร่นะคะ พืชไร่เนี่ยระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา แล้วก็ดูแลระบบระบายน้ำรอบแปลงเพาะปลูกนะคะ ให้มีประสิทธิภาพพร้อมใช้งาน เพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมขังนะคะ พืชสวนระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราค่ะ แล้วก็ดูแลสวนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อลดความชื้นสะสม ป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรานะคะ ปศุสัตว์นะคะ ทำความสะอาดโรงเรือนและพื้นคอก ไม่ให้ชื้นแฉะนะคะ ป้องกันโรคที่มากับความชื้น อย่างเช่น โรคปากและเท้าเปื่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโคกระบือแล้วก็สุกรนะคะ ส่วนโรคที่มากับน้ำท่วมนะคะ อย่างเช่นอุจจาระร่วงโรคฉี่หนูโรคน้ำกัดเท้าโรคตาแดงโรคไข้เลือดออกอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ทีนี้ปริมาณฝนในพื้นที่บ้านเรานะคะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 70 ของพื้นที่ แล้วก็บางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งด้วย อุณหภูมินะคะอยู่ที่ประมาณ 23 ถึง 35 องศาเซลเซียสนะคะ ขอบคุณพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยค่ะ นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงแรกของรายการ และช่วงต่อไปของรายการนะคะ กับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร วันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรฝากประเด็นนะคะ ที่สำคัญแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนนะคะ มาให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้นะคะ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรติดภารกิจนะคะ ท่านติดราชการที่กรุงเทพมหานครค่ะ ก็เลยฝากประเด็นมาให้กับคุณผู้ฟังนะคะ มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของอย่างช่วงนี้อย่างที่บอกว่า มีฝนตกหนักเนาะในบางแห่งนะคะ แล้วก็อากาศเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อย เข้าสู่ช่วงหน้าฝน คือต้องบอกว่าช่วงนี้ฝนตกหนักเยอะนะคะ จากช่วงแรกๆของช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา ทีนี้กรมควบคุมโรคค่ะ ก็เลย มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่น้ำท่วมนะคะ ก็เลยแนะนำวิธีการดูแลตนเองค่ะ เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยจากกลุ่มโรคที่มากับน้ำท่วมในช่วงนี้หลายพื้นที่ก็ประสบกับฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลยมีพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ สำหรับกลุ่มโรคนะคะที่ ต้องระมัดระวังนะคะ กลุ่มโรคที่ต้องระมัดระวังก็คือแบ่งออกเป็น 4 โรคใหญ่นะคะ 4 กลุ่มโรคใหญ่ที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ อย่างเช่นโรคไข้หวัดใหญ่ โรคปอดบวมนะคะ กลุ่มที่2ก็คือโรคติดต่อทางอาหารและน้ำ อย่างเช่นโรคอาหารเป็นพิษ โรคอุจจาระร่วงนะคะ กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มโรคติดเชื้อ อย่างเช่นโรคไข้ฉี่หนู โรคน้ำกัดเท้า โรคตาแดง แล้วก็กลุ่มที่4ค่ะ โรคที่เป็นกลุ่มโรคติดต่อโดยแมลงนะคะ ก็ได้แก่ โรคไข้เลือดออกนะคะส่วนภัยสุขภาพที่ต้องระวังก็คือพวกแมลงหรือว่าสัตว์มีพิษกัดต่อยนะคะแล้วก็ เรื่องของไฟฟ้าค่ะไฟฟ้าดูดไฟฟ้าช็อตนะคะอันนี้ก็ต้องระวังรวมไปถึงเรื่องของการจมน้ำด้วยนะคะก็ฝากกันไว้นะคะทีนี้ถ้าหากว่าเราได้มีการป้องกันตนเองไว้ก่อนเนี่ยเราก็จะได้มีความพร้อมในการรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วก็ลดอันตรายนะคะจากอุทกภัยด้านต่างๆที่อาจจะเกิดกับเราได้ทางกรมควบคุมโรคบอกว่าขอให้ประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยค่ะเคร่งครัดมาตรการส่วนบุคคลนะคะหมั่นล้างมือรับประทานอาหารสุกร้อนสะอาดแล้วก็ใหม่อยู่เสมอนะคะทีนี้ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่เราป้องกันตนเองแล้วก็ดูแลตนเองได้เนี่ยนะคะนอกจากเรื่องของ การระมัดระวังแล้วก็การเตรียมความพร้อมรับมือต่างๆในพื้นที่นะคะในพื้นที่เนี่ยก็แนะนำว่าต้องไม่ทิ้งขยะทุกชนิดหรือว่าขับถ่ายของเสียลงแหล่งน้ำที่ท่วมขังให้ทิ้งขยะหรือว่าสิ่งปฏิกูลลงในถุงพลาสติกนะคะแล้วก็มัดปากถุงให้แน่นเก็บไว้ในที่แห้งนะคะอย่าปล่อยให้เด็กลงเล่นน้ำโดยลำพังเพราะว่าอาจจะจมน้ำแล้วก็ช่วยเหลือไม่ทันอาจจะได้รับเชื้อจากน้ำที่มีสิ่งสกปรกด้วยนะคะทำให้ป่วยด้วยโรคตาแดงหรือว่าถูกสัตว์มีพิษที่หนีมากับน้ำเนี่ยต่อยหรือว่ากัดได้นะคะล้างมือล้างเท้าด้วยน้ำและสบู่บ่อยๆค่ะแล้วก็อาบน้ำชำระร่างกายทันทีนะคะหลังจากเสร็จจากการทำงานหรือว่าไปลุยน้ำมานะคะรับประทานอาหารที่ปรุงสุกร้อนสะอาดนี่อันนี้อย่างที่แนะนำกันไปนะคะ หลีกเลี่ยงการกินอาหารค้างคืนโดยไม่มีการปิด ภาชนะนะคะเพราะว่าอาจจะติดเชื้อจากโรคที่เป็น สัตว์นำโรคต่างๆได้นะคะหลีกเลี่ยงการเดินเท้าเปล่าลุยน้ำด้วยนะคะถ้าหากว่าจำเป็นที่จะต้องเดินลุยน้ำเนี่ยต้องสวมรองเท้าบูทหรือว่า นำถุงพลาสติกที่สะอาดค่ะมาสวมเพื่อป้องกันไม่ให้เท้าสัมผัสน้ำโดยตรงนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีบาดแผลนะคะควรปิดแผลด้วยพลาสเตอร์กันน้ำนะคะแล้วก็ป้องกันการถูกยุงกัดค่ะทาโลชั่นกันยุงนอนในมุ้งนะคะด้วยรักษาสุขอนามัยเบื้องต้นนะคะล้างมือบ่อยๆถ้าหากว่าอยู่ในที่แออัดหรือว่ามีอาการป่วยอย่างเช่นไอจามมีน้ำมูกนะคะควรสวมหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของระบบที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแล้วก็ทำความสะอาดนะคะบริเวณบ้านเนี่ยให้โล่งนะคะ ตรวจสอบบริเวณมุมอับของบ้านนะคะว่าตรงไหนมีมุมอับไหม เพื่อป้องกันสัตว์มีพิษนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าถูกสัตว์มีพิษกัดเนี่ยให้จดจำลักษณะของเจ้าสัตว์มีพิษตัวนั้นด้วยนะคะล้างแผลด้วยน้ำสะอาดจำกัดบริเวณที่ถูกกัดนะคะถ้าหากมีไข้สูงเฉียบพลันปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวให้รีบไปพบแพทย์ทันทีทีนี้ส่วนเรื่องของ โรคต่างๆเรามีการแจ้งเตือนกันไปแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ฟังค่ะอยากที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของโรคต่างๆที่เกิดขึ้นสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคนะคะหมายเลข1422ติดต่อได้เลยนะคะ1422สายด่วนกรมควบคุมโรคค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนำมาฝากกับคุณผู้ฟังนะคะไม่ได้มีแต่เพียงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเท่านั้นมีนอกจากเรื่องของโรคและภัยสุขภาพที่มากับน้ำท่วมแล้วเนี่ยนะคะยังมีเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงน้ำท่วมนะคะก็คือทางด้านของรัฐบาลเนี่ย ได้มีการดูแลนะคะพี่น้องประชาชนที่ประสบกับอุทกภัยนะคะได้อนุมัติวงเงินด่วน เร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนค่ะ เพื่อที่จะใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยจากอุทกภัยกรณีฉุกเฉินนะคะที่เกิดจากอิทธิพลของพายุคาจิกิและหนองฟ้านะคะทีนี้เมื่อวันที่4กันยายนที่ผ่านมาค่ะท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวศศิการวัฒนจันทร์นะคะได้เปิดเผยบอกว่ากรมบัญชีกลางได้อนุมัติการขยายวงเงินทดลองราชการในอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะที่สุโขทัยแม่ฮ่องสอนจังหวัดละ50ล้านบาทแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่อีก20ล้านบาทรวม120ล้านบาทนะคะเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย จากอุทกภัยกรณีฉุกเฉินนะคะที่เกิดจากอิทธิพลของพายุคาจิกิแล้วก็หนองฟ้านะคะก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเยอะจริงๆนะคะแล้วก็ได้รับทั้งน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็มีความเสียหายต่อบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมเป็นจำนวนมากนะคะทีนี้ ในพื้นที่อื่นๆช่วยเหลือไหมพื้นที่อื่นๆช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะพื้นที่อื่นๆช่วยเหลือเช่นเดียวกันเพราะว่ามีหลายพื้นที่เลยที่ได้รับผลกระทบนะคะไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนสุโขทัยพิษณุโลกนะคะแล้วก็ เพชรบูรณ์อุตรดิตถ์เลยหนองบัวลำพูนะคะชุมพรนะคะนอกจากนี้ยังมีพื้นที่อื่นๆอีกนะคะซึ่ง จากข้อมูลของรัฐบาลเนี่ยนะคะก็คือจะมีการสรุปความเสียหายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้ยังคงอยู่ในช่วงที่เรายังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของการช่วยเหลือของรัฐบาลค่ะบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมีพิจิตรไหมนะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะก็จะมีการสำรวจความเสียหายแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดเราเนี่ยนะคะแล้วก็พื้นที่จังหวัดอื่นๆเขาก็จะส่งข้อมูลนะคะของจังหวัดนะคะแล้วก็เพื่อที่จะส่งไปให้กับทางรัฐบาลนะคะได้มีการ อนุมัติวงเงินเพื่อช่วยเหลือนะคะในพื้นที่อื่นๆที่ได้รับผลกระทบต่อไปนั่นเองนะคะก็รัฐบาลยืนยันค่ะว่าเร่งดำเนินการช่วยเหลืออย่างเต็มที่แน่นอนนะคะแล้วก็ หลังจากนี้นะคะสำหรับพื้นที่ที่สถานการณ์คลี่คลายแล้วเนี่ย ก็จะต้องรีบสำรวจซ่อมแซมฟื้นฟูบ้านเรือนพื้นที่เกษตรที่เป็นพื้นที่การเกษตรนะคะรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะแล้วก็ได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะรวมไปถึง จะมีการนำบทเรียนจากเหตุการณ์ต่างๆค่ะมาใช้ในการวางแผนมาตรการในการป้องกันแล้วก็รับมือในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนั่นเองนะคะก็นี่ก็เป็นคำยืนยันนะคะจากรัฐบาลในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะทั้งในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนนั่นเองส่วนในพื้นที่ภาคอื่นๆอย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าได้รับผลกระทบนะคะรัฐบาลยืนยันพร้อมอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ที่ประสบภัยนะคะอ่ะก็ขอให้มีความเชื่อมั่นนะคะว่าจะได้รับความช่วยเหลืออย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะหลังจากที่ประเด็นที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมาฝากนำมาฝากกันในช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าเนาะได้ติดตามรับฟังเสียงเพราะๆนะคะของท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกันแน่นอนนะคะช่วงนี้เดี๋ยวติดตามข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาค่ะก็มีหลายกิจกรรมเกิดขึ้นนะคะหลากหลายกิจกรรมเลยเนาะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพาไปติดตามงานแรกนะคะก็มีการลงพื้นที่ค่ะของศาสตราจารย์นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีท่านได้มาเป็นประธานเปิดการประชุมและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและขจัดความยากจนร่วมเรียนรู้การขับเคลื่อนโรงพยาบาลคุณธรรมนะคะท่านมาที่โรงพยาบาลวชิระบารมีอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรค่ะก็ภายในงานก็ได้มีการประชุมแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลายๆประเด็นเลยนะคะมีการนำเสนอการดำเนินงานระบบสุขภาพของจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะแนวทางและกระบวนการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและขจัดความยากจนนะคะการดำเนินงานทางด้านของผู้สูงอายุและบวรของจังหวัดพิจิตรค่ะการเสริมสร้างเครือข่ายเกษตรกรปลอดสารพิษนะคะก็เป็นประเภทข้าวนะคะการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนแบบบูรณาการจังหวัดพิจิตรนะคะการขับเคลื่อนระบบสุขภาพนะคะแล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับกลุ่มเด็กปฐมวัยด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการขับเคลื่อนโรงพยาบาลคุณธรรมค่ะแล้วก็ ในโอกาสนี้เนี่ยท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนาชัยองคมนตรีก็ได้มีการบรรยายพิเศษเรื่องการขับเคลื่อนโรงพยาบาลคุณธรรมด้วยนะคะต้องบอกว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญที่ ลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะให้ความสำคัญกับบ้านเรานะคะเป็นอย่างยิ่งทีเดียวหลายๆพื้นที่นะคะก็ได้มีการพัฒนาต่อยอดมาจากแนวคิดที่ท่านได้ให้นะคะกับชาวจังหวัดพิจิตรไว้นั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมไปติดตามเรื่องของการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะซึ่ง ทางจังหวัดพิจิตรนะคะมีการจัดกิจกรรมการสร้างแรงจูงใจเพื่อพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะท่านธนียาในพินิจก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำปีงบประมาณ 2568 นะคะกิจกรรมการสร้างแรงจูงใจเพื่อพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพนะคะจัดขึ้นโดยสำนักงานจังหวัดพิจิตรงานนี้เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจในหลักการแนวคิดการพัฒนาทัศนคติเชิงบวกการทำงานด้วยพลังบวกพัฒนาจุดแข็งนะคะของผู้ที่ทำงานให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เกิดความรักความสามัคคีแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของหลักคุณธรรมจริยธรรมสร้างค่านิยมซื่อสัตย์สุจริตมีจิตบริการปฏิบัติงานเป็นทีมแล้วก็นำไปปรับใช้ในการปฏิบัติราชการให้การ ให้บริการกับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสแล้วก็ลดโอกาสการมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่นำไปสู่การทุจริตประพฤติมิชอบนั่นเองค่ะทีนี้ภายในงานก็มีการบรรยายพิเศษด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ สุขใจไปกับงานด้วย passion นี่สมัยนี้เขาต้องเรียกว่า passion เนาะต้องมี passion ในการทำงานนะคะถ้าหมด passion นี่ เราก็จะเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากทำงานนะคะเพราะฉะนั้น สร้างความสุขให้กับตัวเองค่ะสร้าง passion ให้กับตัวเองสร้างสิ่งใหม่ๆเนาะบางท่าน ทำงานมาแล้วเนี่ยนะคะก็จะต้องหาวิธีคลายเครียดนะคะ ทานอาหารที่อร่อยที่ตัวเองชอบนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีแต่ว่า บริโภคแต่น้อยนะคะแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะหรือว่าจะสร้างความสุขให้กับตนเองด้วยวิธีอื่นๆดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือหรือว่าไปท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะก็ฝากกันไว้ค่ะ การทำงานที่มีความสุขเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะทำให้เราเนี่ยนะคะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะสร้างความสุขให้กับตนเองด้วยนะคะอ่ะนี่ก็เป็นกิจกรรมค่ะที่ทางจังหวัดพิจิตรจัดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายติดตามรับฟังกันค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
คุณผู้ฟังคะช่วงเรื่องนี้ต้องขยายวันนี้นะคะจะพาไปติดตามประเด็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะเขาบอกว่า จะมอบเงินเยียวยาเนาะไร่ละ 1,000 บาท ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ถึงมือพี่น้องเกษตรกรมากกว่า 2,480,000 ครัวเรือนทั่วประเทศแล้ว แล้วก็ยอดเงินเนี่ยนะคะ 20,000 กว่าล้านบาท โอนตรงเข้าบัญชีทุกบาททุกสตางค์ค่ะ เข้าถึงได้รวดเร็วโปร่งใสแล้วก็ทั่วถึงนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นข้อมูลนะคะของเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะ ก็ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เนี่ยได้ดำเนินการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวนาปรังปี 2568 นะคะ แล้วก็โครงการช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2568/69 นะคะ ครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทนะคะ โดยสำหรับการจ่ายเงินเนี่ยวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาได้โอนเงินให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังทั่วประเทศแล้ว 769,461 ราย คิดเป็นเงิน 6,280 ล้านบาท ส่วนวันที่ 2 กันยายนค่ะ โอนเงินให้เกษตรกรภาคเหนือ 286,000 ราย คิดเป็นนะคะเงิน 2,459 ล้านบาท วันที่ 3 กันยายนค่ะ โอนเงินให้เกษตรกรภาคอีสาน 1,291,000 ราย คิดเป็นเงิน 1,586 ล้านบาท แล้วก็วันที่ 4 กันยายนนะคะ โอนเงินให้เกษตรกรในพื้นที่อื่นๆอีก 137,000 ราย คิดเป็นเงิน 1,254 ล้านบาทนะคะ รวมแล้วเนี่ยก็มีเกษตรกรผู้ได้รับประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะ 2,485,000 ราย วงเงินรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ 20,580 ล้านบาท โดยโอนตรงเข้าบัญชีเกษตรกรทุกบาททุกสตางค์นะคะ เพื่อให้เข้าถึงได้อย่างรวดเร็วโปร่งใสแล้วก็ทั่วถึงนะคะ รัฐบาลยืนยันค่ะว่าจะดูแลพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนในทุกอาชีพอย่างใกล้ชิด เงินทุกบาทนะคะ ถูกโอนตรงถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างโปร่งใส เพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงในชีวิตแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะรัฐบาลอยู่เคียงข้างประชาชนค่ะเอาละค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้ดูเวลาแล้วนะคะใกล้จะหมดเวลาอีกแล้วนะคะคุยกันแป๊บเดียวนะคะ <laughs> ช่วงเช้าแบบนี้นะคะอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะก่อนจากกันไปวันนี้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะคะจากดีป้านะคะหรือว่าสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็คือดีป้าเนี่ยเขาได้ดำเนินโครงการ ODOS Summer Camp นะคะรุ่นแรกเห็นบอกว่าได้รับผลตอบรับที่ดีมากเลยจากน้องๆเยาวชนนะคะสมัครเข้าร่วมโครงการเยอะเลยก็เลยเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช.ค่ะรวมถึงนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส.นะคะ ชั้นปีที่1นะคะแล้วก็นักศึกษาระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยชั้นปีที่1ที่มีอายุระหว่าง 16-20 ปีบริบูรณ์ที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 16 พฤศจิกายน 2568 เข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะคะในนั้นก็จะมีช่องทางแล้วก็มีรายละเอียดให้ได้ดูกันนะคะก็จะเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์การใช้ชีวิตและการศึกษาในต่างประเทศค่ะพร้อมยกระดับด้านทักษะดิจิทัลนะคะจากเจ้าของเทคโนโลยีซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกนะคะที่น้องๆเขาจะได้ไปเรียนรู้กันเพื่อนำความรู้ที่ได้เนี่ยกลับมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนนะคะให้กับพี่ให้กับน้องแล้วก็สร้างสรรค์พลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับประเทศชาติต่อไปนั่นเองนะคะก็น้องๆเยาวชนคนไทยก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะจากบริษัทที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีระดับโลกโดยตรงโอกาสแบบนี้ไม่ได้ผ่านมาง่ายๆเพราะฉะนั้นเข้าไปดูที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะคะเน้นย้ำอีกทีนะคะเข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะคะก็เพื่อที่จะดูรายละเอียดโครงการนี้แล้วก็ช่องทางการรับสมัครเนาะอย่าลืมนะคะตั้งแต่วันนี้ถึง 16 พฤศจิกายน 2568 ค่ะอยากให้น้องๆไปร่วมกิจกรรมกันเยอะนะคะเหมือนเป็นการเปิดโลกกว้างนะคะให้กับน้องๆหลายๆคนนะคะที่เผื่อสมัครเข้าไปแล้วได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการเนาะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วละค่ะสำหรับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะพบกันที่นี่ที่เดิมเวลาเดิม 7:30 น.จนถึง 8 น.ค่ะวันนี้ขอบคุณเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง 23 สถานีด้วยขอบคุณเครือข่ายอปมช.ค่ะที่ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านทุกชุมชนทุกตำบลเลยที่สำคัญขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันในช่วงเช้าๆแบบนี้สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านจากลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ